เอาล่ะทุกคนครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ overhead ครับ นี่คือ Blox Fruit แล้วก็มีน้องเขาบอกว่าอยากให้พี่โอไปฟาร์มที่เกาะโจรสลัดเพราะพี่โอเลเวล40 กว่าแล้ว แต่ปฏิโถปฏิถังพี่โอยังอยู่บนทะเลอยู่เลยให้ตายเถอะจอจี้ เอาละแล้วเกาะโจรสลัดมันคือตรงไหนล่ะ ไหนมาดูซิเกาะนี้หรือเปล่าวะ หวัดดี ที่นี่คือเกาะโจรสลัดหรือเปล่าไหนดูซิ อ้าวนี่ไงจริงด้วยปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยตกน้ำว่ะเดี๋ยวว่ายน้ำ น่าจะเป็นอันนี้แหละ เดี๋ยวลองดูก่อน interact ก่อน มีโจรสลัดมีบรูทมีบ๊อบบี้โจรสลัดก่อนละกัน เลเวล require คือ30โอเคยืนยัน เอาละรางวัลตั้ง 3,000 เนี่ย experience ตั้ง 13,000 รับ quest แล้วด้วยโอเค โปรดเลือก quest ก็เลือกไปแล้วไงไม่เป็นไร เราเลือกไปแล้วล่ะเราไปจัดการโจรสลัดก่อน มีทั้งหน้าเขียวและหน้าธรรมดาไหนดูสิ ขอลองหน่อยแล้วกันนะตัวเองเบิ่มก็ให้เป็นไงล่ะตัวเอง ชัวชัว ใช้ได้เดี๋ยวนะเราต้องเอาชนะโจรสลัดถึง8ตัวเลยเหรอ นี่แน่เฮ้ยยะ เฮ้ยจับปุ๊บ นี่แน่ปุ๊บ ปึ้มก็ให้ทีหนึ่งหนาวขี้ มา ชัวชัวชัว นี่สบายมากโอเค มาฟาร์มที่นี่แหละจัดว่าแจ๋ว ปุ๊บ ไอ้ยะ ปึ้มก็ให้ทีหนึ่งเปลวไหม เปลวหายวะ ไปไหนแล้ววะ หายไปเลยอะเอ้าไหนอะนี่เหรอ หวัดดีตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บเจ็บยังไม่ เล่น โอ้ย เจ็บปวดนะตัวเอง พวกโอ้ยเจ็บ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 ปัดโถ่เอ้ย วิ่งนี่เวอร์วิน จัดให้ อย่าไปเสียยิงอีกทีหนึ่ง คาใจหายว่ะเฮ้ยเดี๋ยว ยิงอย่างนี้ทีหนึ่งฮะเป็นไงเล่าเดี๋ยว เล่นปืนแล้วหน่อยดีกว่าโอ้โห ยิงทันทีหนึ่งควงทันทียิงช็อตนี่ headshot โคตรเท่เลยอ่ะ อีอย่างว่า ไอ้เขียวนี่เป็นไงบ้างเนี่ย เฮ้ยไอ้เขียวไม่ลดเลยเหรอซอมบี้เหรอ เฮ้ยยิงอย่างนี้ดิวะเฮ้ยเฮ้ยสวยละปึ้งก็ให้ อ๋อปืนมันช่วยเรารักษาระยะได้ด้วยเอ้ยมาสิครับ ปึ้งก็ให้ ปึ้งก็ให้เบอร์3เป็นไงจัดดาบซะหน่อยเป็นไงล่ะซอมบี้ตายไหมไม่ตายว่ะ เออไม่ตายเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยิงอย่างนี้นาทีเฮ้ยเอาแล้วไงซวยแล้วไง นี่แน่ยิงก่อนโอ้ยเจ็บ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  หายไปไหนวะ ตกน้ำเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวไม่ตายเอาสักทีตายแล้วกัน จัดการไป3ตัวแล้วไอตัวนี้หน่อยแล้วกันมา ยิงอย่างนี้ก่อนทีหนึ่ง จัดอย่างนี้ทีหนึ่ง ปึกก็ให้ ปึกก็ให้ควงทีปึกก็ให้ ต่อด้วยนี่โอ้ยเจ็บเจ็บนี่แน่หุ้ยปิวไปนู่นเลยฮะ โอ้ นี่ตัวเองอยู่นู่นทำไมเนี่ย เอ้ย อะไรวะยิงก็ทีเป็นไงล่ะ หาย เอ้ยมาว่ะ ยิงอย่างนี้แล้วกัน ปึ้มก็ให้เอ้ยเอ้ยสวยสวย เรียบร้อย ตายไปละ ตอนนี้จัดไป4ตัวละอุ้ยตรงนี้อะไรกล่องแปลกๆโอ้โหเงินโอ้2,000 กว่าเลยวะ โคตรแจ๋วเลย เงินตั้ง 2,000 กว่าพ่อคุณ เดี๋ยว เอ้าทำไมเด้งมาตรงนี้ตัวเองก็ ปึ้มก็ให้ทีนึงโอ้โหโคตรโหดอ้าวเฮ้ยมาไงวะเนี่ยแอบไปอยู่ว่างโอ้ยสวยละ งานเข้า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 จัดทั้ง2ตัวไปไหนแล้ววะไปอยู่ไปนู่นแล้วอะตัวเอง หาย ไปไหนนะ อยู่นู่นใช่ไหมยิงกันทีนึงนี่เนี่ยหาย อะไรวะเนี่ยมาดิ ปุ๊บ นี่เนี่ย มาสิครับปุ๊บ เอ้ยยิงอีกทีหนึ่ง ไม่เข็ดใช่ไหมเอ้ยท่า quick tackle นี่คือท่าอะไรวะ Grand Smash X ปุ๊บอ๋อโอเคโอเค เอาเฮ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ บาสปึ้งก็ให้โอ้ย Grand Smash โคตรเท่ โคตรตึงโคตรตึงครับจานมาลงมาลงมาลงมา ไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงกับตี้เนี่ยยิงมันตรงนี้แหละเสยคางยิง อีกสักทีหนึ่ง ลมบ้าหมูเลยชัวชัวเรียบร้อยฮะ5แล้ววะ มีตัวไหนอีกบ้างอะ ตัวไหนที่แจ๋วอีกบ้างอะมีร้านค้าตรงนี้ด้วยวะ อุ๊ยไอตัวนั้นไม่ธรรมดา ตัวนั้นไม่ธรรมดาแน่ๆใช่ไหม แกเป็นใครวะ โม ไอตัวนี้น่าจะไม่ธรรมดา ชัวเขาให้นี่เนี่ยเวอร์วิน จัดว่าแจ๋ว ต่อด้วยอย่างนี้ละกัน ไม่สน หน้าเขียวหน้าธรรมดาไม่สนละยิงควงแบบนี้ จึกก็ให้ จึกอ้าวเฮ้ยกระสุนกับด้าน จึกก็ให้ อีกสักทีเป็นไงแล้วต่อด้วยปึ้งบาซูก้าปืนเฮ้ยเอาเฮ้ยหายตัวมาได้อย่างไง มาได้ไงจะไรนะตัวเอง มาลุกขึ้นมา เอ็กนี่โอ้ย หัวเขาให้จงเจ๋ง อีกสักทีเอ้ยปุ๊บก็ให้เต็มเหนียว เท่าไหร่แล้ววะ6ตัว นี่ตัวเอง สักหน่อยไหมล่ะ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอ้า ไม่พอใจลงไปนอนเป็นแหม่ไฮโซปิงใช่นะ ดีแน่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยซวยแล้วไง ถูวะโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะเอ้ย จึกจึก จึกจึกนี่จึกจึก จึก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  เฮ้ยยิงผิดปะโถปึ๊บอย่างนี้แล้วกัน สู่คิดติดเทอร์โบเหล็กตัวเดียวเอาตัวไหนดีนั่นแหละแกจะเป็นเหยื่อของฉันเข้าใจไหมตัวเอง นี่ซัดก่อนเลือดไม่ค่อยลดเลยวะ นี่สแมัชสักทีร้อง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  ยิงอีกสักทีโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็นๆเอาเฮ้ย เอาหายวะ ยิงนาทีหนึ่งเอาเฮ้ยเดี๋ยวจุบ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  จุบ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 นี่ ปึ๊บปึ้มก็ให้หาย ชัวชัวชัว สักที ลอยแล้วครับ ได้ละเรียบร้อยเคลียร์ quest เรียบร้อยแล้วได้ตังค์ 3,000 level up 46 แล้วจ้ะ ต้องการจุดเกิดที่นี่ไม่เป็นไรไม่ได้ต้องการอยู่แล้วเรายังไม่อยากเกิดที่นี่เราเกิดทุกที่แล้ว เอาละ quest ต่อไป เมื่อกี้แค่โจรสลัด ต่อไปเป็น Brute ว่ะ เลเวลที่แนะนำคือ40ใช่ไหม Brute มะไม่มีปัญหายืนยันไปก่อนเดี๋ยวก่อนเมนูนี่คืออะไรวะค่าพลังว่ะ เอาพลังดาบดีกว่าเพิ่มพลังดาบโอเค เพิ่มพลังดาบเยอะๆตอนนี้ ชอบพลังดาบโอเครับ quest แล้วไปเจอกับ Brute ดีกว่า Brute แล้วก็มีบับบี้อีกใช่ไหมอ่ะ Brute อยู่ไหนจึ๊บจึ๊บจึ๊บไหน Brute ปึ๊บ อันนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย Brute อยู่ไหน Brute หวัดดี Brute แกเป็น Brute ป่ะแกชื่อ Brute ป่ะเนี่ย ไม่ใช่วันนี้ pirate เฉยๆ Brute อยู่ไหนวะ defeat Brute ต้อง8ตัว Brute Brute ไหนบออู บออูทอ Brute แกเป็น Brute ป่ะ แกใช่ Brute ไหมใช่เด็กแกเป็น Brute แหละ โอเค ยิงอย่างนี้เนี่ย Brute Brute เอาเฮ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ชัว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 เก่งใช่ไหม ไอ้เนี่ย Brute กระเด็นไปนู่น วันนี้ Brute ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โห ช่ำบอกเลยว่าช่ำโอ้โหบอกเลยว่าช่ำ โอ้ Brute ช่ำ ช่ำ Brute โอ้โหเจ็บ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  จึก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  ตัวแตกมาแล้วหนึ่งมา Brute สอง Brute ที่สองสวัสดี Brute ที่สอง Brute ที่บึ้มก็ให้ บึ้ม smash อีกทีหนึ่ง ปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวกดผิด ชัวชัวชัว ชัวสักทีหนึ่งสี่ปงก็ให้ headshot ควงสักทีหนึ่งทำไมต้องควงสาบานได้ว่าถ้าไม่ควงจะเป็นอะไรนี่ไหนดูสิเอาหายเฮ้ยอยู่ข้างหลัง วาไปได้ไงวะ ลอยไหมล่ะตัวเองไม่ลอยวะ อีกสักทีไม่คงไม่เป็นอะไรด้วย ชัวชัว บูทตัวแตกยังบูทยังไม่แตกว่ะ โอ้ยยิงบูทยิงทำไม มันตายไปแล้วว่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย2ตัวละหวัดดีบูท นายต้องโดนอย่างนี้ว่ะ บูทต้องโดนอย่างนี้บูทต้องโดนผลักแบบนี้ บูทต้องโดนปิดใส่เอาเฮ้ย โอ้ย แย่แล้ว2บูท จะ2บูทแล้วว่ะ เดี๋ยวถ้า2บูทอย่างนี้ต้องเอาสักตัวอะไรตัวหนึ่งก่อนยิงงี้ควงปั้ง ควงปั้งอย่างนี้มาคู่ ปังก็ให้ ซัดอย่างนี้พี่เธอ ลอยไปซะ โอ้โหโคตรโหด เดี๋ยวยิงก่อนยิงบูทก่อนเอ้ยยิงผิด ยิงพลุก่อนนี่ ปุ้งก็ให้แบบนี้ ซัดแบบนี้2ตัวเป็นไงปุ้งก็ให้หูยลอยว่ะ นี่ไอ้เขียว ปึ้งก็ให้ ปึ้งก็ให้ชัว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 โอ้โหปลิวไปนู่น เอาละลงไปนอนเป็นไฮโซปิงแล้วเนี่ย ปุ้งก็ให้ เว้ย ปึ้งก็ให้ยังไม่ตายครับท่านผู้ชม ต้องตายได้แล้วล่ะ ยังไม่ตายจะนอนดิ้นเป็นไฮโซปิงนะนี่จัดให้ สู่ขิด headshot ไอ้เขียวสู่ขิด ดู reload ซะก่อนไม่ธรรมดาจริงมันซะอย่างนี้ ตัวแตก4-8แล้ว อะไรเนี่ยแกมาเล่นอะไรตรงนี้วะ เล่นอะไร ยิงมันนั่นเลยเล่นนักนี่เนี่ย ติดบ้านโหทะลุกำแพงเลย เอ้ย อะไรอ่ะเอ้ย อะไรเนี่ยแล้วแกเป็นใครเนี่ย นี่ไง นี่โดนปะเนี่ยเราโดนปะเนี่ยเราก็โดนเหรอ นี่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  นี่โป๊เทโป๊เทเราโดนปะเนี่ย ไม่นะเดี๋ยวก่อนขอไปดูมนก่อนเผื่อมีอะไรดีสวัสดีฮะโอ้นั่นไง กล่องสมบัติสวยงามโอ้โหได้ตังค์มา900กว่า เดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรปะ สวัสดีฮะโอ้โห ไม่ยุ่งดีกว่า ท่าทางเขาจะอุ้ยเดี๋ยว จัดการไอ้เจ้านี้ก่อนดีกว่าเอาบูทให้จบก่อน อีก3ตัว เอาไงดีตัวเอง จัดให้ มา ปึ้มมาให้อีกทีหนึ่งอ้าวเฮ้ยหายวะ หายไปไหนวะนี่ไงอยู่นี่เหรอ มาด้านหลังด้วยหรือไงเรา ปึ้งก็ให้คอย ปึ้มมาอีกทีหนึ่ง นี่เนี่ย ติดต้นไม้ซะ ไฮยะ นี่เนี่ยยิงไปนะ เป็นเป้านิ่งให้พี่ซะหน่อย ปึ้มก็ให้โอ้ย ดีมา ปุ๊บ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  หงายไปซะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เอาละครับ นี่แกเป็นโจรสลัดหรือไฮโซปิงเนี่ย มา เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันมีเขียวๆด้วยว่ะอุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย มันมีเขียวๆด้วยไม่ธรรมดา เฮ้ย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  มา เรียบร้อยฮะ ได้รับ131 Dual Katana ความชำนาญเราได้ละอีก2ตัว แกนั่นแหละดีละ ปิวนู่นไม่ปิวว่ะ ปึ๊บก็ให้สักทีนี่เอาหายว่ะเฮ้ยอยู่นี่อู้เจ็บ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  มา เลือดเราเหลือเยอะโถไม่มีปัญหา มาบรูทเจ้าบูทนี่ ลงไปดิ้นเป็นไฮโซปิงแล้วก็ยิงทิ้งซะอย่างนี้ แล้วก็ headshot สักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่งก็ตัวแตกแล้วเป็นไงล่ะ อีกตัวสุดท้ายเอาละ จัดให้สักทีหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วอ้าว จัดให้ระเบิดโป๊ะเชะ เอาละครับตอนนี้ โอ้ยเจ็บว่ะ โอเค อะไรกันเนี่ยปึ้มก็ให้ ยิงขีปนาวุธใส่เล็กน้อยป๊าบโอ้ยโดนบาดเจ็บ ปึ้มก็ให้ นี่แน่ ไปไหนเหนียวเต็มที่หนาเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับ เคลียร์ quest ซะแล้วเอาละสำหรับบรูทเราเคลียร์แล้วค่าพลังเพิ่มมา เอาไงดีวะ เอาพลังปืนดีไหมพลังดาบดีวะดาบแจ๋วสุดแล้ว อัพให้เต็มที่ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยว EP หน้ามาต่อกันกับไอ้เจ้านี่ดีกว่าหัวหน้าใหญ่สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้าโอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ